ค่ะวันนี้เป็นวันที่สิบสี่นะคะ สิบสี่ มกราคมสองห้าหกแปดนะคะเด้อเหมือนแม่ครูกับอาจารย์สมจิตบ่อทองในมะลำแก้บนนะคะของ ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานได้บนไว้นะคะบนไว้ก็ได้ห้าหนึ่งกับศูนย์เก้านะคะของปู่ตาของเฮาพร้อมนะคะด้วยบุญบารมีสะสมสร้างบุญไปนะคะอันนี้ก็แล้วแต่บุญไผบุญมั่นการสะสมสร้างบุญนะคะ แม่ครู่ก็สิเสี่ยงทายให้นะคะหลังจากที่ล่ำขึ้นเวทีแล้วพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองเพิ่นก็สิมาจับสามลูกนะคะลูกปิงปองแล้วก็ พร้อมกับแม่ครู่สองลูกนะคะ ค่ะเสี่ยงทายเบิ่งนะคะคนเฮาอยู่ได้ย้อนความหวังนะคะทุกคนอยู่ได้ย้อนความหวังแล้วก็ความเชื่อและศรัทธานะคะ อาจากน้อยรอติดตามนะคะจากน้อยสี่โมงนะคะสี่โมงเช้าสิบนาฬิกาเปิดงาน เปิดการแสดงนะคะลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์หรือว่าคอนเสิร์ต หอมหวนเทพรุ่งเรืองสมจิตบ่อทองนะคะเนาะโอกาสหน้านะคะขั้นได้โศกได้ลาภได้โศกได้มาตามที่แม่ครู่ได้บอกได้ ตามที่แม่ครู่ได้บอกได้กล่าวแม่ฮันนี่ไว้นะคะขั้นสำเร็จนะคะแม่ครู่ค่ะสินำคอนเสิร์ตมาเล่นอีกพร้อมกับมีแนวมาถวายอยู่ <laughs> ค่ะบนอาบนไว้ในใจนะคะบนไว้ในใจ ค่ะจังได้ค่ะ ให้ลูกหลานเนาะค่ะอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนได้โศกได้ลาภได้โศกได้มานกิจการงานขอให้เจริญรุ่งเรืองสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อพร้อมกับแม่ค้าแม่ขายค่ะขอให้เพิ่นมีโศกนำกันค่ะมีโศกมีลาภมีโศกมีมานคำอวยพรนี้ขอให้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ผู้ใดตกงานก็ให้มีงานผู้ใดบ่มีเงินก็ให้มีเงินนะคะผู้ใดบ่มีทองก็ขอให้มีนับแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเด้อค่ะเด้อสาธุค่ะ
ช่วงต่อไปนางเอกครับ
นี่ล่ะลอตเตอรี่เพิ่นมามอบให้แม่ครู่นะคะกับอาจารย์สมจิตเลขท้ายสองหนึ่งนะคะเลขท้ายสองหนึ่งเอาไปเสี่ยงโชคนะคะเด้อ
เล็กๆน้อยๆค่ะ
อย่าเฝ้ากลับเลยแม่เด้อจนเวทีเลิกพุ่นละค่ะม่วนนำกันมื้อนี้ <laughs> เออค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เหมาะคือกันเนี่ยอันนี้ก็สูงคือกัน <laughs> สูงเสมอกับพี่
บุญเรามีได้พบกันผ้าป่า บุญนำพาให้พบกันชาตินี้เวรกรรมเก่าไม่มีสิทธิ์หลีกหนีร้อยวันพันปีเราจึงได้เจอกันถือว่าเป็นลิขิตสวรรค์ให้เราเจอกันบุญนั้นเคยสร้างมา
บุญเรามีเฮาจึงได้พ่อนา บุญนำพาเหตุให้มาพ่อกัน คนรักเก่าที่ยังเฝ้ารอฝัน ทิ้งจากกันไกลอ้ายคิดฮอดทุกวันคิดถึงวันนั้นอ้ายมางานผ้าป่าคิดฮอดการดาคำสัญญาผูกพัน
จำคำมันเคยสัญญาผูกพันวันนั้นจำได้บ่ชายเอ่ยชายหรือไอคิดบ่พอคำเว้าต่อกัน ปีก่อนนั้นพาป้าเจอกันคิดฮอดวันเฮาสุขอยู่ห่มให้คอยอาย
บุญอ้ายมีได้ขึ้นมาพ่อนา บุญนำพาอ้ายขึ้นมาพ่อกัน คงจะเป็นลิขิตสวรรค์ ถึงอ้ายอยู่ไกลถึงเวลาพ่อกันคิดถึงวันนั้นอ้ายมางานผ้าป่าเคยให้สัญญาวาจาผูกพัน โอ้ยได้ลาผ้าป่าบ้านเขาอ้ายบ่ได้ลืมคุณ นางเอ๋ยนางอยากสุขิตที่บุญรออ้ายผู้เดียว พอได้เดียวหาป่าคนจนมือนี้อ้ายกลับมาตามสัญญาเคยเว้า อย่าเศร้าไปเลยนะน้องหัวใจมันร้อนคิดฮอดน้องแฟนเก่า บุญแล้วเด้อ้ายได้มาพ่อเจ้า ขันมาเห็นอ้ายแห่งคิดฮอดเจ้า ทุกคำทุกเช้าคิดฮอดเจ้าแห้งแห้ง
โอ้ยปีที่ลมคารมไอ้หวานถ้าป่าปีนั้นไอ้เคยให้สัญญา ปีนี้ไอ้คืนกลับมายังจำสัญญาผ้าป่าผูกพันไม่ลืมวันนั้นหอมแก้มกันตลอดเวลา
โอ้ยติดลมคารมผู้สาวเสียงน้องวอนเว้าว่าจะลืมสัญญา ปีนี้อายขึ้นกลับมา ว่าจังใดเจ้าสิพร้อมบ่ลา มือวันผ่าป่าสัญญาเฮาผูกพัน
จำคำมันเคยสัญญาผูกพันวันนั้นจำได้บ่ ชายเอ่ยชายหรือไอคิดบ่พอคำเอาต่อกัน ปีก่อนนั้นพาป้าเจอกันคิดฮอดวันเฮาสูบอยู่ห่มให้คอยอา
บุญอายมีได้ขึ้นมาพ่อนา บุญนำพาอายขึ้นมาพ่อกัน คงจะเป็นลิขิตสวรรค์ ถึงอายอยู่ไกลถึงเวลาพ่อกันคิดถึงวันนั้นอายมางานผ่าป่าเคยให้สัญญาว่าจะผูกพัน โอ้ยได้ลาผ่าป่าบ้านเขาอายบ่ได้ลืมคุณ นางเอ๋ยนางอย่าสิคิดที่บุญรออายผู้เดียว พอได้เดียวหาป่าคนจนมือนี้อายกลับมาตามสัญญาเคยเว้า อย่าเศร้าไปเลยนะน้องหัวใจมันร้อนคิดหอดน้องแฟนเก่า บุญแล้วเด้อายได้มาพ่อเจ้า ขันมาเห็นอายยังคิดหอดเจ้า ทุกคำทุกเช้าคิดหอดเจ้าแห้งแห้ง